โอเคครับนี่ใช่ไหมก็มาติดแล้วนะครับหนึ่งแผง 330 วัตต์นะครับ ทีมอบรมนั่นแหละครับโซลาร์เซลล์ ราชบุรีนะครับ สายชั่วคราวนะครับมานู่นกัน รอรอบต่อไป อาจารย์
นี่มันแบนนี่ แบนได้ แบนเวลาเราใช้ไขควงแบนกับ ไอ้
แฉก
แฉกอ่ะ มันจะมีร่องที่ใส่แบนได้นะ
อ่ะฮะ
มันจะไม่ปิ้นออก
มีร่อง
แต่ต้องเอาแบนที่มันพอดี
อ๋ออันนี้ฉนวนข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉนวน
ครับ
ใช่ครับ
ดำนะ กำลังจะดูว่า
แดงบวกดังลบ
ปิ้นหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์
ผ่านมาตรฐานการย้ำสายไฟหรือเปล่า
ไม่ผ่าน
พอดีเลย
ดำลบแดงบวก การต่อก็ปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ
ตู้นี้อาจารย์ประกอบเองหรือว่า
ตู้นี้ใช่ไหม
สำเร็จ
ตู้นี้ผมทำเอง
อ่ะ เชิญครับอาจารย์
เอายกใส่เลยครับ
เดี๋ยววัดโวลต์หน่อยไหมอาจารย์วัดโวลต์ก่อนไหม
เซตอีกไหมอ่ะวัด
เซ็ตเอา
วนกันครับ
วัดโวลต์ก่อนครับวัดโวลต์ก่อนครับ
จะ set timer เนี่ย
วัดโวลต์ก่อน ดู
เดี๋ยวตรงนี้ เอา cable tie มารัดนิด
ครับ
ครับ
นี่กดให้สวยหน่อยแล้วก็รัดข้างล่าง
รัดแล้วก็ดึงถอยกลับไป
ให้ดูดีนะครับ
รัดสองปอก
ตั้ง DC ครับ
รัดแล้วก็ดึงกลับไป ดึงชิดกลับไปเลยหนุ่มเอ้ย
เช็คก่อนกันเหนียวกันเหนียว
ชิดกลับไปแล้วก็ปลายไปใส่ไว้ในสวนข้างหลังอะ
AC อีกทีพี่ AC อยู่ครับนี่แหละครับ
เรียงอย่างนั้นอะเรียงอะ
นี่แหละครับ
จัดระเบียบ
เรียงไป
วัดกันนะกี่โวลต์
จัดระเบียบ
เพิ่งติดมันหมาด
แล้วก็ปลายก็ไปใส่ลงพงไม้ไว้
โอเคโวลต์ลอยนะครับ 40.4 นะครับ
ข้างล่าง
ยังไม่เข้าชาร์จแบตเนาะ
หมดยัง
โชคดีนะครับวนมาไม่มาก็ยุ่งอีก
ขึ้นใหม่เลย
ขึ้นต้องขึ้นแล้วเพราะวนไม่มา
เคเบิลไทมีอันนี้นะ
เดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์นะครับโอเควัดอีกทีพี่เปิดแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ
on นี่กำลังชาร์จนะ
กำลังชาร์จนะครับ
ไม่ใช่ผม
เหลือ15โวลต์นะครับแดดไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้ม
ชาร์จที่ 0.13 แอมป์เห็นไหม
โอเคดู
0.13 แอมป์
ชาร์จแพง
charger ตัวนี้มันดีหน่อยมันบอกกระแสชาร์จ
เราไม่ต้องมาไล่แคมป์ดู
ใช่ใช่
โวลต์ก็ 13.4 แบตนี่เขา 92% อยู่นะครับ
ครับ
โอเคจากแผงนู้น
เราลองจ็อกให้มันทำงานเนาะก็คือ manual
เมนนวลนะครับ
นี่ดูข้างหน้าครับ
มันจะเป็นโชว์ไฟป้ายนะครับ
ลากที่เขาให้มันตั้งลงมา
โอเคนะครับ
หมดแล้วเหรอ
ให้มันทิ้งมันตรงอย่าง ถอยกลับ ให้มัน
หาอะไรไอ้ cable tie เหรอ
นะครับ ป้ายไฟนะครับ
มันไทยอยู่ข้างบน
จานน็อตนะครับ
ต้นไม้น่ะ
แล้วก็วางที่กำแพง
4ราชบุรี
กดต่ำๆเลย
กดนูนลงไปตรงขา
ช่างแมวนะครับ มาลุย วันที่3แล้วครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยเสร็จแล้วไฟติด
อาจารย์ผม
แบตยังมีไฟอยู่เปล่า
เต็มที่เลย
มีครับมีอาจารย์มี
วัน
90 กว่าครับ
นี้ผมชาร์จไว้เต็มเลย
อ้าวจะสอนเซตยังไงก็เอาเลยว่าไปเลยเอาใครจะมาดูสอนเซต
เอายังไงต่อครับอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์เขาจะ สอนเซตตั้งค่า timer ด้วยนะครับ
โอเค timer นะครับ
timer 10
ปกติตัววันที่เวลาเนี่ย
โทษนะครับอาจารย์
ถ้าเราได้มาเนี่ยมันจะไม่ตรง
ครับ
เราก็ใช้วิธีการกด reset มันก่อน พอกด reset ก็คือกดตัว
reset นะครับ
C นี้เนาะ
ปุ่มเล็กๆนะครับ
มันก็จะ reset ไปเลย
ตัวนี้เป็น timer 12 โวลต์นะครับ
timer 12 โวลต์วิธีการที่จะตั้งวันที่นะครับ กดรูปนาฬิกานี้ไว้ค้างไว้
รูปนาฬิกา
แล้วกดตัว D D ก็คือเลือกวัน
Day
วันที่วันนี้วันอะไร ไม่ใช่
วันพุธครับ
วันพุธ
พุธ
T H F R จันทร์อังคารพุธพุธก็คือ W E
W E
H H บวกหมายถึงว่าชั่วโมงนะครับ ตั้งชั่วโมงกี่โมงแล้ว
15 นาฬิกา
15 15 08 M M ก็คือนาทีนะครับ
Minute
08อ้าวเลย
เลยก็เลย
ยาวเลย
เลยยาวเลย
เลยเลยเลยยาวเลยอาจารย์
อาจารย์ครับกดค้างไม่ได้เหรอครับ
กดค้าง
กดค้างได้ไหม
ไม่มีครับ timer ปุ่มมันน้อย
ได้อยู่ ตั้งเวลามันเราต้องกดตัวนี้ค้างไว้นะครับ ตัวนาฬิกาศูนย์อะไรแล้วครับ
นาฬิกาค้างด้วย
008ครับ
08นะ
09แล้ว
09แล้วครับ
09อ่ะ
โอเค
แล้วก็ปล่อย อันนี้คือเวลาปกติ
ครับ
ครับ
ตามเวลาที่ปัจจุบันเรา
ครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บ เราจะมาตั้งโปรแกรม ตัวนี้มันได้ 16 โปรแกรม
ครับ
จานโปรแกรมแรกเอาอะไรครับ
นะ8:30
8:30เรากดตัว P นะครับ
8:30
ตัว P กดหนึ่งครั้ง
ตัว P
โปรแกรม1 on
อ๋อ
8:30ของทุกวันเราต้องกำหนดวันก่อนว่าของทุกวันไหมกดตัว D ครั้งหนึ่ง
ครับ
ขึ้นทุกวัน
อืม
กดชั่วโมง
แล้วก็เลือกวันนะครับ
8โมง
8 โมงพอเอา8 โมงเริ่ม8
8 โมง
โมง
เริ่ม8โมง
8 โมง
ถึง9 ครึ่ง
อันนี้คือเริ่มเปิดใช่ไหมครับ
ล ปิดกี่โมงอาจารย์
9 โมง
ปิด9 โมงก็คือกด
ปิด9 โมง
P ครั้งหนึ่งมันจะเป็น1 off
ครับครับ
แล้วกด
อ๋อเมื่อกี้หนึ่ง
ทุกวัน แล้วก็ชั่วโมงก็คือ9โมง
อ่า
โปรแกรมที่2เที่ยงถึงบ่ายโมง
โปรแกรมที่2 on เที่ยงนะครับ ทุกวัน
ที่1
เที่ยง ทุกวันเที่ยงถึง
บ่ายโมงครับ13
ถึงบ่ายโมง13
โปรแกรมที่3
โปรแกรมที่3
4โมงถึง5โมงเย็น
ทุกวัน4โมง16
ละ3ช่วง
16ถึง17ทุกวัน17เรียบร้อยกดตัวนี้นะครับมันจะกลับสู่หน้าตาหน้าจอนาฬิกาให้ขึ้นคำว่า auto ไว้
ครับอาจารย์ manual อีกทีครับถ้า manual นะ
ถ้า manual ก็คือกดปึ๊บ
manual นี่ไฟก็จะโชว์สีแดง
เรานี่คือการ test
ไฟ
ก็จะติดก่อน
ไฟก็จะ
ไม่ต้องรอเวลานี่คือการ test
นี่คือการ test นะครับ
ครับผมโอเค
หยุด test ก็ manual เหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ กด manual เหมือนเดิมแต่เราต้องให้มันดับก่อนแล้วก็กดไปหาคำว่า auto ไว้
อ๋อครับ
ครับผม
อ๋อต้องขึ้น auto ด้วยนะครับ
ใช่ต้องขึ้น auto โอเค
อาจารย์ครับ C ทับ R คืออะไรครับ
ไหนครับ เคลียร์
CR CR
จะลองตั้งไหม
ไม่ครับ
ต้องลองนี่ต้องลอง
ตัวนี้ใช้ไฟอะไรครับอาจารย์
อันนี้ไฟ 12 โวลต์
ต้องมีแบตเตอรี่เลี้ยงมัน
คือตัวเขาเองอ่ะ
ต้องมีแบตเตอรี่ข้างใน
ตัวเขาเองมันมีแบตเตอรี่อยู่แล้วที่เป็น timer แต่ตัวที่ว่าเขาจะรับรู้ว่าเขาทำงานต้องเอาไฟ 12 โวลต์ไปจ่าย ส่วน contact เนี่ยเราจะเลือกใช้ไปไฟ 220 ก็ได้ contact
ครับ
ขวามือนะ
contact แล้วแต่ไว้ไปต่อไฟก็ได้
แต่ถ้าเราใช้กับไฟต่ำเราก็เอา 12 โวลต์ไปจ่ายมัน แล้วก็เอาเป็นหน้า contact 12 โวลต์ไปใช้งาน
แล้วแบตในตัว timer เนี่ยมันมีแบบวันหมดไหมครับ
มีครับมี
ถ้ามันหมดก็คือมันจะดับ
มันจะดับเลย
อ้าวตอนนี้ไม่เห็น contact อาจารย์ไอ้นี่อันไหนบวกไหนลบอาจารย์
ไหน
contact ไฟเลี้ยงฝั่งไหนฮะอาจารย์
นี่ครับอันนี้นะเป็นไฟเลี้ยง
ไฟเลี้ยง
ไฟเลี้ยง
บวกลบจำกัดไหมหรือว่า
บวกลบเลยบวกกับลบ
มันจะมีให้ด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ด้านหลัง
โอเคอันนี้ก็เป็น contact ฝั่งนี้นะฝั่งขวา
ใช่ก็เอา
ขวา contact แล้วแต่ว่าใช้ 12 โวลต์หรือว่า 24 48 หรือว่าจะ 220
แต่เราจะดีไซน์ไปใช้
รับได้ถึง 220
ก็คือรุ่นนี้เป็นมี memory ในตัว
220 เราก็ต้องดูด้วยว่ามันกี่แอมป์ตัวนี้มันได้ถึง 16 แอมป์จริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้รีเลย์ก็ได้แต่เราต่อรีเลย์เพื่อให้มันทนดีกว่า
อาจารย์เสริมนี่หน่อยครับตัวชาร์จครับอาจารย์
charger เนี่ยเหรอ charger เราจะสั่งให้มันชาร์จที่แบตเตอรี่ที่ 14.4 โวลต์
14.4
เราสามารถตั้งได้คือกดปุ่มนี้นะครับซ้ายขวาเนี่ยมันจะกระพริบ
ครับ
แล้วกดบวกเนี่ยค่ามันจะเพิ่มขึ้น
ต้องการโวลต์ได้ตามนี้นะครับ
ตั้งโวลต์ได้
เล่นโวลต์ได้
ปรับโวลต์ได้
ก็คือ 14.4 นะเราใช้ 14.4 พอ 14.4 ปุ๊บมันก็จะตัดไม่ชาร์จลงแบตแต่ถ้าว่าตัว ตัวไอ้ป้ายเนี่ยมันทำงานแล้วมันดึงกระแสแล้ว
ครับ
ช่วงดึงกระแสเนี่ยมันอาจจะดึงที่แบตเตอรี่ก่อน พอดึงแบตเตอรี่ได้พักอ่ะเดี๋ยวมันจะชาร์จ
ครับ
มันจะเช็คของมันเอง เสร็จปุ๊บไอตัวถัดไปเดี๋ยวลองดูที่มันกระพริบนะครับ
ครับตอนนี้เห็นแบตกระพริบอยู่อาจารย์
กับ
เต็มนะ
ใกล้จะเต็ม อันนี้หมายถึงว่าต่ำตัดต่ำตัด
ที่ 10.6
ใช่
อ๋อตั้งมีตั้งต่ำตัด
ก็คือการแบตน็อก
off
จริงๆแล้วไอ้ฟังก์ชันเนี้ยเราไม่ได้ต่อจากโหลด
ครับ
เลยไม่ได้มีมันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับแบตเตอรี่ชุดนี้
ก็เลย
แต่ถ้าเราจะใช้เนี่ยเราสามารถต่อนะ
ไม่ใช้ อืม
ต่อมาให้เป็นหน้า contact ตรงนี้ก่อนได้
อืมใช่ใช่
นะ
ตั้งเป็นต่ำตัดได้
ใช่หน้า contact ชุดนี้ ไฟเลี้ยงชุดนี้ คือถ้าเราใช้อยู่แต่ timer ทำงาน แต่ถ้าโวลต์ตกลงมาถึง 10.6 เมื่อไหร่ เขาไม่สั่งให้ตัว timer ทำงาน ทุกอย่างก็จะโดนตัดหมด
ครับ
ประมาณนี้ แต่วงจรนี้ไม่ได้ทำเนาะ
อันนี้
แต่ถ้าจะนั่นเดี๋ยวผมเขียนวงจรเพิ่มไว้ให้
ไม่ต่ออยู่ ครับ
ครับ ส่วนตัวด้านล่าง มันเขียนว่าอะไรนี่
load on นะอาจารย์
load on load on หมายถึงว่าต้องมีไฟถึง 14.2 โวลต์
14.2
โหลดกลางคืนมันถึงจะติด
อืมครับ
แต่ทีนี้ว่าเราไม่ได้ใช้ชุดนี้
ครับครับ
ไม่จำเป็น
เราไม่
มันก็เป็นได้ครับ
ชุดเนี้ยที่เราออกแบบอาจารย์เขาบอกว่าเราจะเปิดแค่เฉพาะกลางวัน กลางวันเนี่ยหมายถึงว่า
หรือจะให้เทพก็เอาปืนมา
ถ้าแผงอย่างเดียวเนี่ย ถ้าแสงมันวูบเนี่ย ตัวเนี้ยมันกินกระแสอยู่
พ่นแลกเกอร์ก็ได้ครับอาจารย์
ประมาณ
แลกเกอร์ก็เกือบแล้ว
4เกือบ4แอมป์3เกือบ4แอมป์ทีนี้พอแดดวูบปุ๊บเนี่ยมันจะดับไปเลย เราก็เลยต้องเอาแบตเตอรี่มาช่วยกลางวัน
ครับ
แต่ถ้าแดดดีเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย แล้วตัวเนี้ยทำงานตลอด เขาก็จะดึงจากแผงมาใช้เลย
เอาเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
มาทุกคนเลยมาเดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้อะไม่ดีเราดูรอดู
ใช่ นี่ครับเก็บสาย
ไปเก็บของขึ้นท้ายรถครับ
อาจารย์ต่อก่อนอาจารย์ยังเหลือเบเกอร์กับรีเลย์อาจารย์
เกอร์เหรอ
<laughs> ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ครบเลยอาจารย์
โอเค
เบเกอร์นี่อะไรบ้างอาจารย์
เบเกอร์ก็มีเบเกอร์ของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
PV นะครับ
ที่เขียนว่า CBPV นะครับ
ครับ
ส่วน CB แบตก็คือเบเกอร์ของแบตเตอรี่
แล้วจะมีรีเลย์ตัวนี้อาจารย์
รีเลย์ตัวนี้นะครับ
2โวลต์นะครับ
เราเอามาเป็นสะพานไฟให้กับชุดของ timer เพื่อที่จะตั้งเวลาจ่ายไฟผ่านรีเลย์ไปสู่ป้าย
อ๋อไปสู่ป้ายเพราะป้ายกินกระแสเยอะนะครับ
กินกระแสเยอะ
ครับ
แล้วทีนี้ตัว timer เนี่ยครับอาจารย์เขาให้ตั้ง ตั้งเวลา3เวลา
ครับ
8โมงถึง9โมง
ครับ
เที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วก็4โมงถึง5โมง
ครับ
3เวลาครับ โอเค
โอเคครับอาจารย์
ครับ
ครบถ้วนแล้วครับ
ครบถ้วน
เดี๋ยวคนดูเขาสงสัย เอ๊ะเบเกอร์ไม่อธิบายเลย <laughs> ยังไงต่อรีเลย์อีกนี่แฟดยก
โอเค
ลง YouTube แล้วต้องหมดแล้วเนี่ย ให้หมดเลยนะ
โอ้ต้องโค้อาจารย์ เดี๋ยวสงสัยกันอาจารย์
อะไร
อาจารย์ครับไฟที่เหมาะในการชาร์จแบต คือไม่ควรเกิน
ใช่
โอเคครับ
แบตเตอรี่ตาม
ก็ลองดูนะครับ วันนี้วันที่ 3 นะครับในการอบรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดราชบุรี กรมพัฒนา ฝีมือแรงงาน 4 ภาค 4 นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ
คือในช่วงที่
คนละส่วนใช่ไหม
ใช่ อันนี้ในช่วงที่